เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาพบกับพี่คนนั้นและก็มาพบกับพี่ลักกี้อีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับ ทุกคนนะในวันนี้พี่คนนั้นกับพี่ลักกี้นะครับก็จะมาตอบคำถาม Q and A นั่นเองเลยนะครับ ทุกคนในวันนี้พี่คนนั้นก็ไปเห็นหลายข้อความหลายคำถามนะครับผมที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนนะสำหรับคำถามไหนนะครับผมที่พี่คนนั้นไม่ได้ตอบคำถามไปนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่ามาถามคำถามนั่นเองเลยนะครับ ทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามาตอบคำถามแรกกันเลยนะครับผม Q and A หนึ่ง พี่มารู้จักกันได้ยังไงครับ สอง พวกพี่สองคนอายุเท่าไหร่กันครับคำถามแรกนะครับผมพี่มารู้จักกันได้ไงนะครับผมก็รู้จักกันในเกม Free Fire นั่นเองเลยนะครับทุกคนนะไม่รู้ว่าวันนั้นลมพัดมายังไงนะทำให้เราสองคนมาเจอกันเนาะลักกี้ใช่ปะไม่รู้ว่าลมมันพัดกันมายังไงนะทำให้เรามาเจอกันเราก็งงเหมือนกัน ในวันนั้นก็มีน้องอยู่คนนึงนะครับที่เชิญพี่ลักกี้เข้าห้องมาแล้วก็
เข้าห้องในในเกมนะทุกคน
<laughs> นั่นแหละก็เป็นห้องในเกมนะครับผมไม่ใช่ห้องนอนนะหรือว่าไม่ใช่ที่นอนเป็นห้องอะไรต่างๆนะทุกคนนะห้องในเกมนะ อ่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับผม
อืม
นั่นแหละตอนที่แบบมีน้องคนนึงนะเชิญพี่ลักกี้เข้ามาในห้องนะครับผมพี่คนนั้นก็ไปส่องดูโปรไฟล์ของพี่ลักกี้นะครับผมแล้วก็เห็นพี่ลักกี้เนี่ยเขาทำ TikTok ด้วยนะครับผมในช่วงนั้นพี่ลักกี้เขายังไม่ทำ YouTube นะครับผมแล้วก็ในช่วงนั้นผู้ติดตามพี่ลักกี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนมั้งเท่าที่จำไม่ผิดนะแล้วผู้ติดตามใน TikTok พี่คนนั้นเนี่ยก็ประมาณ หกหมื่น นะครับผมด้วยที่พี่คนนั้นเนี่ยเล่น TikTok ด้วยเหมือนกันพี่คนนั้นก็เลยทักพี่ลักกี้ไปว่า เฮ้ยคนดังนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะจริงๆในช่วงนั้นน่ะคือตกใจเลยเพราะว่าผู้ติดตามพี่ลักกี้เยอะกว่าพี่คนนั้นเนี่ยและทีนี้ก็เลยคุยกันเรื่อง TikTok นี่แหละทุกคนว่าเอ้ยแบบพี่ลักกี้เขาทำยังไงทำไมมีผู้ติดตามเยอะจังอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะเพื่อศึกษาเป็นความรู้อ่ะแล้วพูดกันมาเรื่อยๆนะครับผมพูดกันมาพูดกันมาพูดกันมาเรื่อยๆนะครับผมก็เลยแบบว่า มีคารมต่อกันนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็มีความรู้สึกต่อกันนะครับผมว่าในช่วงนั้นพี่คนนั้นก็เฮ้ย เฮ้ยมันใช่แล้วว่ะอะไรประมาณนี้นะครับคนนี้มันใช่แล้วว่ะ แล้วจะจบยังไงเนี่ย <laughs> จะจบยังไงวะ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะอืม
อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็มาคำถามที่สองนะครับผมพวกพี่ทั้งสองคนอายุเท่าไหร่ครับเออพี่คนนั้นจะขอตอบเลยนะครับผมว่าพี่ลักกี้เนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับผมส่วนพี่คนนั้นเนี่ยก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนั่นเองเลยนะครับทุกคนนะ
กินเด็กวะ
<laughs> กินเด็กอะไรไม่ใช่ความรักไม่เกี่ยวกับอายุลักกี้ ใช่ทั้งคนนั้นก็รักรุ่นพี่อยู่แล้วอืมคนนั้นคนชอบรุ่นพี่ไง
อ่า
คิมิโนโตะในกอนีนะ <laughs> แล้วก็มาคำถามที่สองนะครับผม Q and A หนึ่ง ใครงอนเก่งที่สุด สอง พวกพี่เคยทะเลาะกันกี่ครั้ง คำถามแรกนะครับผมใครงอนเก่งที่สุดนะครับผมเอาชี้รอแหละเอาเอาชี้รอ ใช่ครับพี่โคนันเป็นคนที่แบบงอนเก่งที่สุดเลยนะครับ ทุกคนนะไม่รู้เป็นอะไรคือแบบชอบงอนนะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะงอนนะครับผมแต่เราก็รักนะครับผมแล้วก็รักมากด้วยนะครับผมแล้วก็มาคำถามที่สองนะครับผมพวกพี่เคยทะเลาะกันกี่ครั้งนะครับผมคำถามนี้นะครับผมพี่โคนันจะขอตอบเลยนะครับผมว่า นับไม่ถ้วนนั่นเอง <laughs> ก็ทะเลาะกันมาเยอะมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับก็เป็นเรื่องที่แบบไร้สาระนะครับทุกคนนะ สิ่งที่ทะเลาะกันหนักที่สุดนะครับผมก็คือแบบเล่นเกม Free Fire ไปด้วยกันแล้วก็ลง rank ด้วยกันนะครับทุกคนนะก็ทำให้ทะเลาะกันนะครับเวลา rank ลบนะครับก็เกิดแบบว่าต่างฝ่ายต่างหัวร้อนนะทุกคนก็มีบ่อยมากเลยนะครับผมที่แบบว่าทะเลาะกันนะครับผมส่วนมากทะเลาะกันนี่ก็จะไม่มีแบบเป็นชีวิตจริงหรอกครับก็จะทะเลาะกันเฉพาะในเกมนะครับทุกคนนะแต่ว่าพี่คนนั้นกับพี่ลักกี้นะครับผมก็รู้จักแยกแยะนะครับผมว่าอันไหนในเกมอันไหนชีวิตจริงนะครับผมก็รู้จักแบบแยกแยะให้มันออกนะครับทุกคน จะถามว่ามันมันมีข้อดีไหมมันก็มีข้อดีครับผมการที่ทะเลาะกันหนึ่งแหละข้อดีก็คือแบบว่าสามารถปรับความเข้าใจกันได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับผมในอนาคตนั่นเองเลยนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือแบบว่าทำให้ต่างฝ่ายต่างเสียความรู้สึกนั่นเองเลยนะครับผมอย่างที่ดีนะครับผมก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแล้วก็ห้ามทะเลาะกันนะครับทุกคน แล้วก็มาคำถามถัดมานะครับผม Q and A หนึ่ง พี่จะมั่นกันตอนไหนสองความรักในเกมมีจริงใช่ไหม คำถามที่หนึ่งนะครับผมถามว่าพี่จะมั่นกันตอนไหนนะครับผมพี่คนนั้นก็จะขอตอบเลยนะครับผมว่าในวันที่พร้อมนะครับผมหรือว่าในวันที่มีตังค์นั่นเองเลยนะครับผมก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นเร็วๆนี้นะครับผมที่จะไปมั่นพี่ลักกี้นะครับทุกคนนะจริงๆนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยฝากติดตามกันเอาไว้นะครับผมติดตามเรื่องราวกันเอาไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าพี่จะมั่นกันตอนไหนนะครับผมแต่พี่คนนั้นเนี่ยก็จะอัพรูปให้ดูหรือว่าจะทำคลิปให้ดูนั่นเองเลยนะครับทุกคนนะก็ฝากติดตามกันเลยนะครับผมปุ่มแดงๆอ่ะเป็นปุ่มกดติดตามอ่ะกดติดตามเลยครับผม <laughs> แล้วก็มาคำถามที่สองนะครับผมความรักในเกมมีจริงใช่ไหมสำหรับความเชื่อพี่คนนั้นนะครับผมมันก็เกิดขึ้นสำหรับพี่คนนั้นมาแล้วนะครับผมถามว่าความรักในเกมมันมีจริงใช่ไหมมันก็มีจริงนะครับผมแต่ว่าเกิดขึ้นได้เฉพาะบางคู่นั่นเองเลยนะครับทุกคนนะนี่แต่ก็เกิดขึ้นกับคู่ของพี่คนนั้นแล้วนะครับผมที่แบบว่าเกิดขึ้นจริงนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มาคำถามถัดมานะครับผมถ้าสมมติว่าพวกพี่ได้แต่งงานกันพวกพี่จะสร้างครอบครัวอยู่ประเทศไหนหรอคะ love พี่ลักกี้นะ
อุ้ยมีกันเลยค่ะมีมีมี
ถ้าถามว่าพวกพี่ทั้งสองคนจะสร้างอนาคตอยู่ประเทศไหนนะครับผมพี่คนนั้นก็จะขอตอบเลยนะครับผมว่าจะสร้างอนาคตอยู่ทั้งสองประเทศเลยนะครับผมจะสร้างทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งประเทศลาวนั่นเองเลยนะครับทุกคนนะถ้าเกิดว่าแก่มานะครับผมอาจจะแบบได้อยู่ประเทศลาวเลยนะครับเพราะว่าไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับทุกคนจริงๆนะ แล้วก็มาคำถามถัดมานะครับผมเป็นคำถามที่แบบโคตรยาวเลยนะครับผมซึ่งจะมีอยู่ห้าข้อนั่นเองเลยนะครับทุกคนนะ ก็จะเป็นคำถาม Q and S อ้าว <laughs> เอาไม่ใช่ Q and A หรอ <laughs> อ่าเดี๋ยวจะอ่านเป็น คิว แอนด์ เอส เลยนะครับผม
อืม
คิว แอนด์ เอส ค่ะพี่คิดว่าแฟนพี่เป็นคนยังไงเหรอคะ หนึ่ง ขี้งอน สอง ขี้แกล้ง สาม น่ารัก สี่ เซ็กซี่ ห้า สวยสำหรับมุมมองของพี่คนนั้นแล้วนะครับผมที่แบบมองพี่ลักกี้นะครับผมพี่ลักกี้เขาก็เป็นคนที่แบบว่าขี้งอนนะครับผมแล้วก็ขี้แกล้งแถมน่ารักแล้วก็ยังเซ็กซี่ด้วยนะครับผม
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่แล้วก็สำคัญเลยนะครับผมพี่ลักกี้เนี่ยเขาสวยมากเลยนะครับผมทำให้พี่คนนั้นเนี่ยหลงไหลแล้วก็ตกหลุมรักมาแต่ช่วงแรกๆนะครับผมจนถึงปัจจุบันนะครับผมก็ยังไม่เลิกตกหลุมรักนะ
พี่ลักกี้เขิน
ตกหลุมรักรอบที่ลาน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
แล้วก็มาคำถามถัดมานะครับผมเป็นคำถามที่แบบว่าโคตรสำคัญเลยนะครับทุกคนนะเป็นคำถาม คิว แอนด์ เอ พี่คนนั้นทำ Youtube มากี่ปีคะแล้วพี่คนนั้นรักคนดูมากแค่ไหนคะ เอฟ ซี พี่คนนั้นกับพี่ลักกี้นะคะ วีขอบคุณมากๆเลยครับผมที่ เอฟ ซี นะครับ ถ้าถามว่าพี่คนนั้นเนี่ยทำ Youtube มากี่ปีนะครับผมพี่คนนั้นเนี่ยก็จะตอบได้เลยนะครับผมว่าทั้งหมดที่พี่คนนั้นทำ Youtube มานะครับผมก็อยู่ราวๆประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งในปีแรกนะครับผมที่พี่คนนั้นเนี่ยได้อัพคลิปลงนะครับผมในปีนั้นพี่คนนั้นก็ยังไม่ตั้งใจเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าในตอนนั้นก็พี่คนนั้นก็ไม่มีคนดูนะครับทุกคนนะในช่วงแรกที่แบบอัพคลิปลงไปปุ๊บก็ไม่มีคนดูเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมทำให้พี่คนนั้นเนี่ยรู้สึกท้อมากๆเลยนะครับผมคือในช่วงนั้นน่ะพี่คนนั้นก็รู้สึกว่าจะเลิกทำช่องไปแล้วนะครับผมและทีนี้พี่คนนั้นก็เลยมาคบกับพี่ลักกี้นะครับผมก็เลยทำให้พี่คนนั้นเนี่ยหันมาทำ Youtube อีกนั่นเองเลยนะครับผมแล้วถ้าถามว่าพี่คนนั้นเนี่ยรักคนดูหรือเปล่านะครับผมพี่คนนั้นเนี่ยก็ต้องรักคนดูอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าคนดูเนี่ยเป็นคนที่สำคัญสำหรับเอ่อช่องของพี่คนนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าวันนี้พี่คนนั้นไม่มีคนดูนะครับผมพี่คนนั้นก็คงไม่มีวันนี้หรอกสรุปคือรักคนดูมากๆเลยนะครับผมรักนะครับรักนะครับ
แล้วเขาล่ะ
รักนะครับก็รักเหมือนกันครับผม
นึกว่าไม่รักลักกี้ด้วย
รักโอ้รักนะครับ แล้วก็มาคำถามถัดมานะครับผมเป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนนะเป็นคำถาม คิว แอนด์ เอ พี่คนนั้นลอกเลียน character แบบพี่เนม เอ็ม เอ็น เจ ที วี หรือไม่ครับเพราะทั้งใส่แมสทั้งโปรไฟล์ช่องก็เป็นสีหัวฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ถ้าถามว่าพี่คนนั้นเลียนแบบ character แบบพี่เนมหรือเปล่านะครับผมพี่คนนั้นก็จะขอตอบเลยนะครับผมว่าไม่นะครับผมเพราะว่าต่างฝ่ายต่างแบบว่าต้องเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วครับผมเวลาใครที่จะแบบว่าทำช่องนะครับผมก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับผมโดยที่ห้ามไปเลียนแบบ character ใครนะครับผมเพราะว่าการที่เราไปลอกเลียนแบบ character ของคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าไม่เป็นตัวของตัวเองอะ่ะเหมือนจะจ้องแบบว่าไปเลียนแบบคนนั้นคนนี้อ่ะทุกคนจริงๆนะพี่คนนั้นทำช่องเนี่ยพี่คนนั้นก็เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าพี่คนนั้นไปเลียนแบบ character แบบพี่เนมนะครับผมพี่คนนั้นก็คงไปย้อมผมเป็นสีฟ้าแล้วนะครับทุกคนจริงๆนะ <laughs> เนี่ยผมของพี่โคนันยังเป็นสีดำเลยนะครับผมถ้าถามว่าพี่โคนันทำไมถึงใส่ผ้าปิดปากตลอดเวลานะครับผมอันนี้ก็เป็นเฉพาะแบบ character ของพี่โคนันอยู่แล้วนะครับผมถามว่าพี่โคนันเคยเปิดหน้าไหมพี่โคนันก็เปิดนะในเฟซนะครับทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นพี่โคนันเปิดหน้านะครับผมก็ติดตามเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใน Facebook ของพี่โคนันนะครับผมเดี๋ยวพี่โคนันเนี่ยก็จะเอาขึ้นโชว์นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวของพี่โคนันนะครับ พี่โคนันทำคลิปเนี่ยพี่โคนันก็จะใส่ผ้าปิดปากนะครับผมถ้าเกิดว่าพี่โคนันไม่ทำคลิปพี่โคนันก็จะเปิดหน้าอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าในช่วงเวลาที่ไปเที่ยวห้างนะบางครั้งพี่โคนันก็เปิดหน้านะครับทุกคนนะพี่โคนันก็ไม่ใช่คนที่จะแบบว่าปิดหน้าตลอดเวลานะครับผมพี่โคนันก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ปิดบังอยู่แล้วนะครับทุกคนนะ พี่โคนันก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่พี่โคนันเนี่ยปิดหน้าทำคลิปแบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของพี่โคนันจริงๆนะครับทุกคนจริงๆนะ
พี่คนนั้นอายกล้อง
<laughs> เฮ้ยไปบอกความลับเขาทำไมล่ะเฮ้ย มันเป็นความลับของพี่โคนันเลยนะจริงๆเนี่ยความลับแบบว่ายังไงอ่ะปิดหน้าเพราะว่าอายกล้องอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน
อ่านได้
<laughs> อะไรลักกี้
อ้าว
โอ้ลักกี้ไปบอกความลับกับคนดูอ่ะไม่ไหวเลย <laughs> โอเคครับคำตอบก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมซึ่งถามเข้ามาว่าใครจีบใครก่อนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ลักกี้ว่าใครจีบใครก่อน
คนนั้นจีบพี่ลักกี้ก่อน
จากดูตอนที่พี่โคนันจีบพี่ลักกี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมในช่อง Youtube นะครับผมเป็นวิดีโอนะพี่โคนันก็ได้อัพลงในช่องของพี่โคนันอยู่นะครับผมก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะครับทุกคนนะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับโอเคครับผมคำถามก็มีทั้งหมดเพียงเท่านี้นั่นเองเลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าเป็นคำถามที่แบบว่าทำให้พี่โคนันเนี่ยได้มาตอบหรือว่าได้มาอธิบายยาวมากเลยนะครับทุกคนนะคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นชั่วโมงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าก็นั่งอัดมาจนแบบว่าเหนื่อยอะทุกคนจนเสียงแทบไม่มีเลยนะครับผมจริง เดี๋ยววันนี้พี่โคนันกับพี่ลักกี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปพักผ่อนแล้วนะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยพอสมควรแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชม Q and A หรือว่าเข้ามารับชมวิดีโอของพี่โคนันกับพี่ลักกี้นั่นเองเลยนะครับทุกคนนะ ก็ฝากติดตามกันเอาไว้ตลอดเลยนะครับผมถ้าถามว่าพี่โคนันรักคนดูหรือเปล่านะครับผมพี่โคนันก็โคตรรักคนดูมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าคนดูก็เป็นส่วนหนึ่งในหัวใจของพี่โคนันอยู่แล้วนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้พี่โคนันกับพี่ลักกี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายรักคนดูเด้อ